สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะฮะ เนื่องจากช่วงนี้ผมว่างและเบื่อจัดครับ เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมา ก็คือเริ่มเล่น Black Desert พร้อมกับเพื่อนๆในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับ อาชีพที่ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นอาชีพ Guardian Drakania Valkyrie และ Berserker นะครับ ทั้งนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆนะครับ อาชีพที่ผมแนะนำทั้งหมดเนี่ยเป็นอาชีพที่เล่นง่าย และสามารถดูแลตัวเองได้ ปกติตัวที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็น Berserk แต่รอบนี้ผมขอลอง Valkyrie มั่งดีกว่า คำเตือนนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นค่อนข้างเยอะ ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ยังเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็จะตายเกิดวนเวียนครับ เลิกเล่นแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ตลอด <laughs> ส่วนใครที่มีเวลาเล่นน้อยเนี่ยก็เล่นได้ครับ ของอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ถือว่าสู้กับตัวเองครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะเลือกเกิดที่ห้องหินโบราณนะครับ พอเล่นไปสักพักหนึ่งผมก็นึกขึ้นได้ว่า โค้ดงานเลี้ยงคาปิออนเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่ โค้ดเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นใหม่ ควรเล่นในช่วงนี้เป็นอย่างยิ่งนะฮะ ก่อนที่โค้ดมันจะหมด โค้ดนี้จะใช้ได้วันสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ช่วงที่เพื่อนเล่นช่วงแรกๆเนี่ยครับ เกมจะค่อนข้างน่าเบื่อนิดหน่อยนะ เราจะต้องเดินเนื้อเรื่องไปยาวๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้อ่านครับ กด skip อย่างเดียวเลย
You suck!
quest ที่เวเลียเนี่ยผมใช้เวลาจบ quest ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับ
I did and remember.
โดยที่ skip เนื้อเรื่องอย่างเดียวแล้วก็วิ่งด้วยเท้าเปล่าครับ ไม่ได้ขี่ม้า เราก็ลุย quest กันไปยาวๆเลยครับ จนกว่าจะจบที่เมเดียนู่นเลย ต่อมาจะเป็น quest ในช่วงของเขตเซเลนเดียนะครับ เพื่อนๆก็ลุย quest กันต่อไปยาวๆได้เลยครับ จากที่ผมลองเล่นมาสักพักนึงเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาปรับให้เราเล่นง่ายมากขึ้นเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องการตีบวกและแจกของค่อนข้างเยอะครับ เป้าหมายในการเล่นในช่วงแรกๆของเรานะครับ ก็คือการเคลียร์ quest season ที่มันกระพริบกระพริบอยู่ขวาบนนะครับ เคลียร์ให้มันหมด ถ้าเราเคลียร์จนครบเนี่ย ตัวละครเราจะแข็งแกร่งแบบก้าวกระโดดเลยครับ อาณาเขตเซเลนเดียนะครับ ผมใช้เวลาจบ quest อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควร ใครมีสองจอก็นั่งดูซีรีส์ ไม่ก็ดูในมือถือเอานะครับ แก้เบื่อได้ ต่อมาจะเป็นอาณาเขตคาเพออนครับ เราก็ลุยต่อไปเลย ระหว่างที่เพื่อนๆเล่นเนี่ย ตัวเกมก็จะแจกอุปกรณ์นารุให้เรานะครับ ให้เราตีบวกเสริมประสิทธิภาพ ช่วงคาเพออนเนี่ยผมจะพยายามตีอุปกรณ์นารุให้ขึ้น V เกือบทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นประดับ เพื่อให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับ เพื่อนๆคนไหนไม่รีบก็ค่อยๆตีไปก็ได้ครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะใช้หินคอนแล้วก็กดกดกดไปเลยให้มันติดเร็วๆ อ่าน quest season ให้ดีๆก่อนนะครับ ให้ตีบวกอุปกรณ์นารุแล้วสวมใส่ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ทูบาร่านะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาตีใหม่อีกรอบครับ ถ้าเราสวมใส่อุปกรณ์ทั้งหมดจนครบแล้วเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ทูบาร่าได้เลยครับ และตีบวกสามขีดเพื่อใช้งานเลยครับ อาณาเขตคาเพออนนะครับ ผมใช้เวลาจบอยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ต่อมาเป็นอาณาเขตเมเดียนะครับ การเดินทางที่ยาวนาน เราก็ต้องลุยต่อไปครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆลำบากในวันนี้นะครับ ก็จะได้ลำบากในวันหน้าเหมือนเดิมครับผม
I got a bad feeling about this.
<laughs> กดปุ่ม R ไปครับ กดไปเรื่อยๆ จนกว่าปุ่ม R จะพัง ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงแม้ quest จะนานแค่ไหน ถ้าเราเล่นใหม่เป็นตัวละคร season เนี่ย เราจะสามารถ skip quest ได้ถึงเมเดียเลยครับ เอาละครับ อาณาเขตเมเดีย ใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ ยังดีที่ว่าใช้เวลาน้อยกว่าคาเพออน อันนี้เป็น based on เท้าเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆรีบก็สามารถขี่ม้าแล้วก็ drift ม้าได้เลยครับผม เราจะจบ quest เมเดียอยู่ที่เลเวลประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับ เป้าหมายในช่วงแรกของเราเนี่ยก็คือเก็บเลเวลให้ถึง ห้าสิบหก นะครับ ตัวผมเองเลือกจะเก็บเลเวลที่นากาทะเลทรายครับ มันเป็นที่ที่คุ้นเคยในสมัยที่ผมเก็บเลเวลแรกๆครับ เพื่อนๆสามารถเก็บที่อื่นได้นะครับ กด M เปิด map ขึ้นมานะครับ จะมีเอ่อบอกอยู่ว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ เราสามารถไปเก็บตามที่แผนที่เขียนไว้ได้เลยครับ ใน part แรกเนาะผมก็น่าจะสรุปตรงที่ว่าให้เพื่อนๆนะพยายามเดิน quest ให้หมดครับ ตั้งแต่บาเลนอสจนถึงเมเดียครับ เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาแนะนำที่เก็บเลเวลช่วง ห้าสิบหก จนถึง หกสิบ นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่าเป็นที่ที่คุ้มค่าในการเก็บเลเวลและหาเงินด้วยครับ เหตุที่เราต้องเก็บเลเวลให้ถึง ห้าสิบหก นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปทำ quest ปลุกพลังต่อครับ พอเราปลุกพลังแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแบบ แบบมากๆเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ